สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ วันนี้จะรบกวนเพื่อนๆ ทุกท่านไปช่วยกัน ปล่อยหอยขม ลงคลองกันนะครับ วันนี้อากาศมัน เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ตั้งใจ ลง ห้วย จะไปจับปูจับปลา ปรากฏว่าทั้งปูทั้งปลามันหนีหมดนะฮะ ที่จับได้ก็คือหอย เพราะอะไร หอยมันหนีไม่ทันนะขามันสั้น สรุปแล้วก็เลยได้หอยมาประมาณโลนึง ว่าจะเอามาออม หรือจะเอามาแกงคั่วดี นะแต่ดูตัวแล้วมันยังเป็นหอยเด็กๆอยู่ นะ ปล่อยเอาบุญดีกว่าเนาะ อีกสักเดือนสองเดือนค่อยเอามาวัดขนาดใหม่ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ครับนี่เป็นคลองไส้ไก่ที่ขุดไว้นะครับ ยาวร้อยเมตรลึกหนึ่งเมตร กว้างก็ประมาณเมตรหนึ่งเหมือนกัน นี่เป็นหอยที่ผม จับมาวันนี้ครับ ไอตัวใหญ่นี่น่าจะเท่ากับ หัวแม่มือเลย นะส่วนตัวเล็กเนี่ยก็เท่ากับ เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะครับ เขาบอกว่าหอยเนี่ยมันจะหอยขมเนี่ย นะบางพื้นที่ก็เรียกว่าหอยจูบ นะภาษาอังกฤษมันเรียกว่าอะไรนะ River Snail หรือยังไงล่ะประมาณนี้ <laughs> หอยแม่น้ำเนาะ River แปลว่าแม่น้ำ Snail แปลว่าหอย อายุของหอยนี่ดูในวิกิพีเดียเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอายุยืนถึง สิบเอ็ดปีเลยอ่ะ ออกลูกครั้งละประมาณ สี่ห้าสิบ ตัว นะ หอยนี่มันดีกว่าคน ตรงที่นะฮะมันเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ นั่นหมายความว่าแม้มันจะอยู่ตัวเดียว มันก็จะไม่สูญพันธุ์แน่นอน อาหารของหอยขมนี่ก็ เขาบอกว่าเป็น นะใบไม้ที่ผุพังอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ที่ผมจะให้มันกินก็คือเป็นข้าวเหนียว นะข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วสุกแล้วนะครับที่ ผมจะโยนลงไปในน้ำเพื่อให้มันเกิดตะไคร่น้ำแล้วก็ ทางมะพร้าว นะผมเปิดน้ำ รดต้นไม้อยู่ นะคลองตรงนี้ก็คงจะเป็นสวรรค์ให้กับหอยขมตรงนี้นะครับ นะโอเคนะเรามาช่วยกันปล่อยนะครับ อืมตอนแรกว่าจะ ยังไงดีล่ะ ถ้าเรากองกันเนี้ยมันอาจจะทับถมกันตายนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมผมใช้วิธีหว่านโยนโยนไปดีกว่านะ เอางี้ดีกว่า ถ้าถ้ากองที่เดียวกันไม่แน่ใจว่ามันจะ ทับทับกันแล้วมันจะตายหรือเปล่า โอเค แยกกันอยู่ดีกว่า ไว้คิดถึงกันก็ค่อย ค่อยคลานมาหากันแล้วกัน นะโอเคนะ ไปดีนะ หอยทองลูกพ่อโตไวๆมีลูกเยอะๆโอเค เดี๋ยวจะใช้วิธีหว่านแล้วกันนะ นะแล้วยังไงเดี๋ยวมาดูความคืบหน้ากันนะครับ ว่ามันจะโตได้แค่ไหน โอเค ขอบคุณครับสำหรับ การติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ